สวัสดีครับมาพบกับผมมะโด่งถนัดหอยครับกับรายการมะโด่ง News อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะฮะก็มีประเด็นร้อนนะฮะในโลกโซเชียล 2-3 วันมานี้นะฮะ นั่นก็คือ วงการสีกากีนะฮะ มีตำรวจนายหนึ่งนะฮะขาย ยาบ้าบนโรงพักนะฮะแล้วก็โดนเพื่อนตำรวจ ด้วยกันจับนะฮะ วันนี้ผมก็เลยได้เชิญ คนที่ขายอยู่ในโรงพักนะฮะมาพูดคุยกันว่าเขาคิดยังไง ทำไมถึงขายนะฮะ วันนี้ผมเชิญ ดาบกรมาครับ ดาบมือปราบมือหนึ่งนะฮะของโรงพักแห่งหนึ่งนะฮะ สวัสดีครับดาบกรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าเรื่องเลยนะฮะดาบ
ครับผม
กรได้ดูข่าวไหมฮะที่ตำรวจขายยาบ้าครับ
อ๋อได้ดูครับติดตามอยู่ครับ
ได้ดูนะฮะ
ครับผม
คือผมเชิญดาบกรมาวันนี้ผมรู้ว่าดาบกรก็ขายในโรงพักเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดาบกรขายมานานยังฮะ
ผมขายมา4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีแล้วเหรอฮะ
ครับ
แล้วดาบกร ทำไมถึงได้มาขายฮะ
ก็ เงินเดือนตำรวจมันไม่พอใช้อะครับ ก็เลยหาอาชีพเสริมทำครับ
อ๋อมันไม่พอใช้ใช่ไหมฮะ
ครับไม่พอใช้
แล้วดาบกรขายตรงไหนฮะขายตรงไหน
ก็ขายอยู่หน้าโรงพักเลยครับ
โอ้ขายหน้าโรงพักเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วดาบกรขายให้ใครบ้างฮะ
ก็ขายให้กับ
เป็น เยาวชน ประชาชนทั่วไปหรือยังไงฮะ
อ๋อก็ขายให้กับประชาชนทั่วไปเลย ลูกเด็กเล็กแดงคนแก่คนเฒ่าขายหมดเลยครับ
โอ้โห
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขนาดนั้นเลยครับ
แล้วคุณกรเนี่ยขายวันหนึ่งวันหนึ่งรายได้ได้เยอะไหมฮะ
โอ้ได้เยอะครับ
โอ้โห
ได้เยอะมากแล้วก็แถมให้ด้วย
โอ้
ครับเพราะว่า
มีแถมให้ด้วยเหรอครับ
ครับแต่ลูกค้าอาจจะติดใจซื้อไปผมว่าแถมให้ครับแถมให้เขาไป
โอ้แถม
ครับผม
โอ้โหครับ แล้วดาบกร รายได้เยอะไหม
ผมก็เยอะกว่าเงินเดือนราชการนะเลยยึดเป็นอาชีพหลักไปแล้วตัวเนี้ย
โอ้เยอะเยอะกว่า
ครับ ครับผม
เงินเดือนตำรวจอีกแล้ว
เยอะกว่าเงินเดือนตำรวจอีกครับ
โอ้ ขายหน้าโรงพักเลย
ขายข้างหน้าโรงพักเลยครับ
โอ้
ประชาชนเห็นหมดเลย
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
แล้ว ดาบกรนี่รู้ไหม
ครับ
ว่ามันไม่ดีอ่ะขายเนี่ย
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ประชาชนเขาก็ตอบรับดีครับ
อ้าวจริงเหรอครับ
จริงครับ
แล้วดาบกรคิดไหมว่ามันผิดกฎหมายฮะ
มันจะผิดอะไรล่ะ
อ้าวก็ขายอยู่หน้าโรงพักเลยอ่ะ
ผมก็ไม่เห็นเขาฟ้องเห็นเขาฟ้องร้องอะไรกันเลยนะผมก็ขายมา 4-5 ปี
อ้าวตำรวจไม่จับเหรอฮะ
ตำรวจไม่จับแถมตำรวจก็อุดหนุนด้วยตำรวจโรงพักอ่ะ
เอ้า ตำรวจก็อุดหนุนเหรอฮะ
ใช่ครับ
ขายยาบ้าเนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่ยาบ้า
เอ้าแล้วคุณขายอะไรฮะ
ผมขายตั๊กแตนทอด
อ้าวไอสัตว์คดีพลิก
ฮะ
อยู่หน้าโรงพักเนี่ย
ตั๊กแตนทอด
ใช่ครับ
เอาไม่ได้ขายยาบ้าเหรอครับ
ไม่ได้ขายยาบ้า
เอาทีมงานมึงเอาใครมาเนี่ย
เห็นบอกว่าดาบดาบดาบผมก็คิดว่าเป็นแขกรับเชิญนะเลยเอาเข้ามา
เอาแล้วทำไมเรียกดาบอ่ะ
โอ้โหก็ ผมขายตั๊กแตนอยู่นะหลายปีแล้วคุกคีกับวงการตำรวจมาเยอะ เขาเลยเรียกผมว่าดาบดาบเนี่ยเพราะว่าผมอยากเป็นตำรวจมานานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้เป็น
โอ้
ผมใฝ่ฝันอยากจะเป็นเขาเลยเรียกดาบผมแล้วขายตั๊กแตนทอดทุกวันนี้เนี่ย
โอ้ยชัดแล้วไอ้สัตว์
ขายตั๊กแตนทอด
ครับผม
ไม่ได้ขายยาบ้านะ
ไม่ได้ขายยาบ้า
ขายตั๊กแตนทอดหน้าโรงพัก
ตั๊กแตนทอด คุณจะลองกินไหมล่ะจะผมทอดให้กิน
พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมครับมะขามแช่อิ่มแบตโลเตียครับจากเพชรบูรณ์ ราคา70 บาทครับครึ่งกิโล1กิโล130 บาททักไปได้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ
อะไรเนี่ยผมเสียเวลามันเสียเวลามากเลยที่ลูกค้าผมหมดเนี่ยตรงนี้น่ะ
ขายตั๊กแตน
ใช่ขายตั๊กแตนทอดผมไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห
ไม่ได้ขายยาบ้านะ
เสีย ไม่ได้ขาย
ขายตั๊กแตน
เนี่ยผมเสียลูกค้ามาโอ้ วุ่นวายมาหมดแล้วเนี่ยไปแล้ว
ทีมงาน มาขายตั๊กแตนทอด ไม่ได้ขายยาบ้านะ